คลิปนี้จะเป็นคลิปต่อเนื่องจากที่ก่อนหน้านี้เราไปที่หลวงพระบางแล้วก็วังเวียงกับเฟืองมาเนาะก็คือเรานั่งรถเป็นรถตู้ที่เราเช่าพร้อมคนขับนะครับ ออกมาจากที่เฟืองใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ขึ้นทางด่วน มาก็มาถึงที่นครหลวงเวียงจันทน์และไม่นานนะครับ เรามาถึงที่นี่ประมาณเที่ยงเที่ยงกว่าๆนะครับ ได้เวลากินข้าวพอดีก็เลยมีแวะกินอาหาร แล้วก็ตอนนี้มา หาอะไรกินต่อที่คาเฟ่ใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เราน่าจะไปต่อกันที่พระธาตุหลวงเวียงจันทน์แล้วก็ประตูไซนะครับ ซึ่งเหมือนเป็นสถานที่สำคัญที่ ใครที่มาเวียงจันทน์จะต้องมาเที่ยวกัน
ช็อกโกแลตเย็นหวานน้อย หนึ่งค่ะ
ตอนนี้เริ่มจะคิดแล้วนะครับว่าเรา พาฝนไปในทุกที่ที่เราไปเที่ยวเนาะ ก็คือตั้งแต่อยู่หลวงพระบางไปวังเวียงไปเฟืองก็คือฝนตกพรำๆทุกวันและทั้งวันเกือบตลอดเวลา เอาเป็นว่าตอนนี้เรามาถึงแลนด์มาร์คแรกที่เราอยากจะมาที่เวียงจันทน์นะครับ ก็คือประตูไซหรือว่าถ้าถอดเป็นภาษาไทยมันก็คือประตูชัยนะครับ เข้าใจว่ามาจากคำว่าชัยยะในภาษาสันสกฤตที่แปลว่าชัยชนะแปลว่า victory อะไรประมาณเนี้ยด้านขวาของประตูชัยจะเป็นสำนักงานนายกรัฐมนตรีเนาะก็คือเป็นที่ทำการของประธานประเทศลาว แล้วก็นายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายบริหารของประเทศลาว ซึ่งปกครองในระบอบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์นะครับ ประตูไซหรือว่าประตูชัยอันเนี้ยเขาบอกว่าสร้างขึ้นเพื่อเป็น อนุสรณ์สถานนะฮะแด่วีรชนของประเทศลาวที่เหมือนเสียชีวิตไปในช่วงระหว่าง ที่ทำสงครามประกาศเอกราชจากฝรั่งเศสนะครับ จริงๆตัวสถาปัตยกรรมของเขาอ่ะก็จะมีความคล้ายคลึงกับตัว Arc de Triomphe ที่อยู่ที่จัตุรัสชาลส์เดอโกลประเทศฝรั่งเศสเนาะก็คือเป็นประตูชัย คล้ายๆกัน แต่ว่าที่เนี่ยเอามาเหมือน redesign ออกแบบใหม่นะครับแล้วก็เข้าใจว่าจริงๆแล้วอ่ะ จากแบบที่ออกแบบไว้ตอนแรกกับที่สร้างเสร็จจริงอ่ะอาจจะไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือเหมือนสร้างเสร็จแต่ไม่สมบูรณ์ตามแบบที่ตั้งใจไว้ น่าจะด้วยข้อจำกัดทางงบประมาณ เข้ามาใกล้ๆแล้วใหญ่กว่าที่คิดเนาะก็คือจริงๆมันเป็นสิ่งก่อสร้างที่สูง 7 ชั้นนะครับ สามารถเดินขึ้นไปข้างบนได้ เดี๋ยวเราลองเดินไปดูใกล้ๆกันดีกว่า ใครที่จะขึ้น มาที่ ตัวตึกประตูชัยนะครับ ก็จะเสียค่าเข้าคนละ 30,000 กีบ สำหรับชาวต่างชาติเนาะ อ๋อ
โอ้ยนี่น้ำท่วมอ่ะ
เดินขึ้นมาถึงชั้นแรกที่เจอจะเป็นชั้น2นะครับ ก็จะเป็นโซนของพิพิธภัณฑ์ที่เหมือน จัดแสดงประวัติความเป็นมาของตัวประตูไซอันนี้เนาะที่แบบ มีบอกว่าสร้างขึ้นในปีไหน แล้วก็บอกความแตกต่างระหว่างประตูไซของลาวกับ Arc de Triomphe ของฝรั่งเศสเนาะซึ่งจุดหลักๆอ่ะก็คือถ้าเป็นของฝรั่งเศสเขาจะมีทางเข้า2ทาง แต่ว่าถ้าเป็นประตูไซของเราอ่ะมันจะมี4ประตูเข้าได้4ทาง เป็นสถานที่สำคัญในเราไปหาที่ไปกันไหม เดี๋ยวเราไปอันนี้ พรุ่งนี้ไปอันนี้ ที่เหลือที่เกียจถ้ามองจากไกลๆตัวประตูไซอันนี้มันจะมีความยุโรปประมาณหนึ่งนะครับ ก็คือเหมือนเป็นแบบ ตึกปูนสีขาวๆใช้สีโทนอ่อนในการทาเป็นสีพื้น แล้วก็มีแบบรูปปั้นนูนสูงเนาะที่สำคัญที่สุดเลยก็คือมันจะไปคล้ายๆตัวประตูชัยที่ฝรั่งเศสอย่างที่บอกไปนะครับ แต่ว่าถ้าเข้ามาดูใกล้ๆอ่ะตัวรูปปั้นที่ประดับตกแต่งอยู่บนฝาผนังอยู่บนเพดานต่างๆอ่ะมันก็คือเป็นแบบ อุษาคเนย์โดยแท้นะครับ คือเป็นพวก ลิงนางเงือก พระอินทร์มีนาคปรกมีอะไรพวกเนี้ยที่ ไม่ใช่ฝรั่งเศสแน่ๆนะครับ ขึ้นมาถึง ชั้น 6 ก็จะเป็นจุดที่ เกือบจะสูงที่สุดนะครับ จริงๆมีชั้น 7 ยังไม่ได้เดินขึ้นไป แต่ว่าตัวชั้น 6 น่าจะใหญ่กว่า ก็คือเป็นจุดที่สามารถชมวิว นครหลวงเวียงจันทน์ได้ค่อนข้างรอบประมาณหนึ่งนะฮะ สรุปก็คือขึ้นได้แค่ชั้น 6 นะครับ เพราะทางขึ้นไปชั้น 7 ปิดไม่ให้ขึ้น แต่คิดว่าประมาณนี้ก็น่าจะโอเค เพราะขึ้นไปก็ไม่ได้สูงกว่ากันสักเท่าไหร่ ตรงนี้แอบมีความชองซีลิเซ่อยู่นะครับ ก็คือเป็นถนน 2 เส้นไปกลับยาวๆที่พุ่งออกไปจากประตูชัยเนาะ ออกจากประตูไซมานิดเดียวเราจะมาเจอพระธาตุหลวงนะครับ ที่เหมือนเป็นพระธาตุสำคัญของที่เวียงจันทน์อีกที่หนึ่งเนาะ อันนี้อ่านมานิดเดียวนะครับ ไม่แน่ใจตำนานประวัติศาสตร์ แต่ก็เหมือนมีตำนานเล่าว่าพระธาตุหลวง อันเนี้ยสร้าง ขึ้นในเวลาใกล้ๆเคียงกันกับพระธาตุพนมที่จังหวัดนครพนมประเทศไทย สีทองอร่ามมากเลยนะครับ ตอนแดดจัดๆน่าจะแสบตาใช้ได้อยู่ เมื่อกี้เปิดประตูก้าวเท้าลงจากรถก็คือเจอคนขายดอกไม้มาชาร์จเลยนะครับ ขายแบบ ดอกบัวแล้วก็ธูปเทียนชุดละเท่าไหร่นะ 15,000 กีบ ก็โอเค ก็ซื้อมาคนละชุดนะครับ หยิบ 20,000 ก็ได้ เดี๋ยวให้หยิบใส่มือ
ถ้าเป็นเงินบาทก็ 50ให้เวียนก่อนนะเจ้า ถ้าสะดวกเวียนบอก ถ้าไม่สะดวกเวียนก็ ขึ้นไหว้เลยก็เวียนสักรอบหนึ่งก่อน
เสียค่าเข้าคนละ 30,000 กีบนะครับ แล้วเขาก็แนะนำว่า ปกติเขาจะเวียนกัน3รอบนะครับ แล้วค่อยขึ้นไหว้ แต่ว่า ถ้าขี้เกียจเขาบอกเวียนรอบเดียวก็ได้ เมื่อกี้เขาบอกว่าก็เขาปกติจะเวียนกัน3รอบ แต่ถ้าคนแก่ก็เวียนรอบเดียว เราเวียนกี่รอบดี โอเค ประวัติที่ดูมาแล้วก็จากภาพเขียนที่จะแสดงอยู่รอบๆต้องบอกว่าจริงๆตอนสร้างครั้งแรกอะครับตัวองค์พระธาตุอะไม่ได้มีลักษณะแบบที่เราเห็นเนาะก็คือเข้าใจว่าเล็กกว่าแล้วก็ เก่ากว่าแหละอยู่ข้างในนะครับแล้วก็เหมือนในสมัยหนึ่งอะจำไม่ได้เหมือนกันว่าสมัยไหนนะครับมีการสร้างแบบ องค์พระธาตุองค์ที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันอะครอบทับลงไปอีกชั้นหนึ่งแล้วเหมือนเป็นการบูรณะไปในตัวนะฮะ ตู้บริจาคก็คือเป็นเงินหยวนซะเกือบ 90% ของตู้นะครับก็พอจะเดาได้ว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มาที่เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวจีนนะครับมีทัวร์จีนมาลงเพราะว่า ก่อนหน้าที่เราจะเข้ามาในตัววัดอะวัดนี้มันจะมีลานจอดรถเข้าใจว่าอย่างน้อย2จุดเนาะก็คือ ฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งให้รถเล็กรถตู้มาจอดได้นะครับกับอีกฝั่งหนึ่งอะจะเป็นลานจอดรถทัวร์ ขนาดใหญ่มากนะครับ ในวันที่ฝนตกทั้งวันอย่างน้อยตอนมาไหว้พระธาตุก็ยังมีแบบ เมฆ เปิดเผยให้เห็นดวงอาทิตย์ข้างหลังนิดหนึ่งนะครับ สรุปเราเดินรอบเดียวนะครับ แล้วก็ เอาดอกไม้ธูปเทียนที่ซื้อมาขึ้นไปกราบพระธาตุข้างบนเนาะ อ๋อ สบายดีแล้ว
ผ้าก็เหมือน
ลายก็เหมือน
ลายก็เหมือน
ช้างพ่อแม่ลูกก็น่าจะโรงงานเดียวกัน
กันที่โตเกียว เสือลาวไหมใส่ก็ได้ตัวละ100 บาท
ข้างนอกจะมีโซนขายมัน เป็นของที่ระลึกนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบบ เสื้อผ้ากระเป๋าอะไรพวกนี้ ยังไม่เห็นของกิน นี่อะไรอะแมกเนตปะ
อันนั้นอันละ100 บาท
เลยนะพวก เรากลับลงมาที่เวียงจันทน์มันจะอยู่ติดกับชายแดนทางจังหวัดหนองคายของไทย เขาก็เริ่ม มีรับเงินบาทอีกแล้วนะครับ อันนี้คือเหมือนมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยแหละ ไม่แน่ใจว่า ถ้าที่อื่นเป็นยังไงเนาะ เอ้ย ถ้าห้องมุมมันก็สงบอยู่ปะ นี่มีตรงนี้
ห้องไหนคะห้องไหน
ภาษาจีนซะด้วย ไม่แย่พ่อถอดรองเท้าด้วย โรงแรมที่จองมาจะเป็นโรงแรมชื่อ Landmark เวียงจันทน์ Life Center นะครับ เป็นโรงแรมค่อนข้างใหญ่เป็นตึกสูงอยู่ใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์เลยนะครับ เท่าที่ดูจากป้ายดูจากอะไรเหมือนจะมีความเป็นแบบโรงแรมที่สร้างโดยคนจีน แล้วก็เพื่อกลุ่มเป้าหมายทัวร์จีนเป็นการเฉพาะเนาะแต่ว่าตอนที่เรามาเช็คอินยังไม่ได้เจอทัวร์เยอะขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวดูกลางคืนนี้อีกทีหนึ่ง
ไปเรือมอไซค์
เมื่อกี้ตอนเดินออกจากห้องมาเจอจังหวะเซอร์ไพรส์นิดนึงเพราะว่า กดลิฟต์ลงมาชั้นหนึ่งใช่ไหมครับ เปิดมาก็คือ ได้ยินเสียงพูดคุยกันเป็นภาษาจีนดังลั่น พอประตูลิฟต์เปิดออกก็คือเหมือนเจอคนจีนอัดอยู่ในลิฟต์ประมาณ100คนได้นะครับ แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยว กำลังเดินไปกินข้าวเย็นกันนะครับ ผ่านจุดที่น่าจะเหมือนเป็น
สู่ความเจริญในห้างซะหน่อย
ห้างสรรพสินค้า เพราะว่าโรงแรมที่เราอยู่มันจะอยู่ ใจกลางเมืองมากๆเลยนะครับ ก็คือมีแบบ ขายของมีโรงหนังมีธนาคารอะไรอยู่ตรงเนี้ยเต็มไปหมดเลยเนาะ
แต่เรา เดี๋ยวไม่เศร้าเรา
ก็ลองเดินเข้าห้างมาเสียงแรกที่ได้ยินก็คือเพลงจำนนนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเวอร์ชันของนนท์หรือแบบนนท์ X เจฟเหมือนกันนะ แต่ว่าห้างเหมือนจะมี active อยู่แค่2ชั้น ชั้นบนบนมืดหมดเลย เขาน่าจะชอบฟังเจฟกัน จากนนท์ก็ดึมดึม ร้านไอติมที่มีทุกที่นะครับ เจอทุกประเทศที่ไป อันนี้มันฉลากภาษาไทยนี่นะ ขนมตาหมีต้องลอง ลองเข้ามาเดินซูเปอร์มาร์เก็ตก็ค้นพบว่าสินค้าหลายอย่างก็มาจากที่ไทยนะครับ ฉลากยังเป็นภาษาไทยอยู่เลย ยังมีถุงให้อยู่ free of charge
อะไรว่าอะไรอ่านว่าอะไร หมาก
ได้ตัวแล้ว เช้าวันที่2ที่เวียงจันทน์นะครับ แล้วก็เป็นวันสุดท้ายของทริปสปป.ลาว กำลังเดินไปที่สุดท้ายในทริป ก็คือหอพระแก้ว ตอนนี้เหมือนจะผ่านสถานทูตฝรั่งเศส จากที่พักไปหอพระแก้วเราก็ใช้เวลาเดินประมาณ 10 นาทีนะครับ ระยะทางประมาณแค่ 800 เมตรกว่าๆคือเดินขึ้นมาทางเหนือออกไปทางตะวันตกนิดนึง คือจะอยู่บริเวณใกล้ๆกับแม่น้ำโขงที่เป็นเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างลาวกับไทยบริเวณจังหวัดหนองคายเนาะ ฟุตบาท หน้าหอพระแก้วก็คือตะไคร่ขึ้นเขียวปึดเลยนะครับ แต่เหมือนจะมีช่องสีแดงๆตรงกลาง น่าจะมีคนขัดทิ้งไว้ แต่เหมือนจะขัดแค่ตรงนี้พอให้เดินได้ หอพระแก้วที่ว่าก็คือพระแก้วเดียวกับพระแก้วมรกตที่อยู่ที่วัดพระแก้วที่กรุงเทพประเทศไทยนะครับ อย่างที่บอกไปในคลิปหลวงพระบางเนาะว่าจริงๆอ่ะ พระแก้วกับพระบางมีประวัติร่วมกัน แล้วก็เคยอยู่ทั้งในลาวแล้วก็ในไทยมาก่อนเนาะ ก่อนเข้ามาก็จะต้องเสียค่าเข้าคนละ 30,000 กีบเหมือนเดิม จริงๆแล้วอ่ะตัวพระแก้วมรกตอะครับมีประวัติความเป็นมาค่อนข้างยาวนาน อยู่มาหลายที่ คือก่อนที่จะไปอยู่ที่กรุงเทพก็อยู่ที่นี่ที่เวียงจันทน์มาก่อน แล้วก่อนหน้านั้นน่ะก็เคยอยู่ที่หลวงพระบางมาก่อนเนาะ ก็คือตั้งแต่สมัยที่ลาวยังเป็นอาณาจักรล้านช้างที่หลวงพระบางสมัยนั้นนะครับ จะมีพระพุทธรูปสำคัญอยู่ 3 องค์ ก็คือพระบางพระแก้วแล้วก็อีกองค์หนึ่งผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรเนาะ แต่ว่า เอาเป็นว่าหลังจากที่เหมือนมีการย้ายเมืองหลวงจากที่หลวงพระบางลงมาอยู่ที่เวียงจันทน์น่ะ ก็ได้มีการ อัญเชิญพระแก้วจากหลวงพระบางลงมาประดิษฐานไว้ที่หอพระแก้วอันนี้ที่อยู่ที่เวียงจันทน์ แล้วก็สมัยต่อมาหลังจากที่ สยามในสมัยกรุงธนบุรีของพระเจ้าตากสินน่ะมาตีล้านช้างได้สำเร็จ แล้วเราก็ได้เวียงจันทน์เป็นเมืองขึ้น เราก็มีการอัญเชิญตัวพระแก้วมรกตกลับไปประดิษฐานที่วัดพระแก้วในปัจจุบันที่กรุงเทพเนาะ ดังนั้นในหอพระแก้วอันเนี้ยถ้าใครมาแล้วไม่เจอพระแก้วก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าเป็นที่ตั้งที่เคยใช้ประดิษฐานพระแก้วมรกตเฉยๆ แต่ว่าตัวพระแก้วปัจจุบันไม่อยู่แล้ว ถ้าใครอยากเห็นก็คือต้องไปที่วัดพระแก้วที่กรุงเทพนะครับ ส่วนบริเวณด้านในตอนนี้ก็คือเขาจะห้ามถ่ายรูปถ่ายวิดีโอข้างในเนาะ แต่ว่าตอนเนี้ยจากที่เคยเป็นที่ตั้งของพระแก้วมรกตก็คือจะเปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์ มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่องค์เล็กตั้งอยู่เต็มไปหมดนะครับ มีวัตถุโบราณจากอาณาจักรล้านช้างจัดแสดงประมาณนี้นะครับ ใช้เวลา เดินชมไม่นานเท่าไหร่ก็ทั่วแหละ
ได้ค่ะ
เออไม่งั้นมันจะไหลลงไปรองนายก
วันนี้โปรแกรมการเที่ยวเราหมดเรียบร้อยนะครับ เรามาอยู่ที่ สนามบินนานาชาติวัดไตซึ่งเป็น สนามบินหลักของ นครหลวงเวียงจันทน์เนาะ ขนาดใหญ่กว่าที่สนามบินหลวงพระบางค่อนข้างจะเยอะ แต่ก็น่าจะเล็กกว่าดอนเมือง ของเรานิดหนึ่งอยู่ดี ลาวเป็นอีกที่หนึ่งที่เที่ยวง่ายมาก เพราะว่าภาษาที่พูดกันก็คือภาษาลาวเนาะหลายหลายคนในโดยเฉพาะในสถานที่ท่องเที่ยวอะครับพวกพนักงานโรงแรมหรือว่าตามสถานที่ต่างๆ ส่วนใหญ่ก็จะสามารถพูดไทยได้ หรือแม้แต่ ถ้าเขาพูดไทยไม่ได้อะจริงๆก็ให้เขาพูดลาวไปนั่นแหละ แล้วเราก็พูดไทยกับเขานะครับ ฟังเข้าใจกันอยู่ เพราะว่าภาษาลาวกับภาษาไทยไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น แม้กระทั่งพวกตัวเขียนตามป้ายอะไรเงี้ย ถ้าพยายามสักหน่อยหรือว่าลองดูซ้ำๆไปสักพักเราก็อาจจะพออ่านภาษาของเขาได้เหมือนกัน ในส่วนของค่าเงินเองลาวใช้เงินกีบนะครับ ค่าครองชีพที่นี่ไม่ต่างกับเรามาก บางที่คือส่วนใหญ่เราจ่ายเป็นเงินกีบแหละ แต่ว่าหลาย ๆ ที่ก็จะมีรับทั้งเงินกีบแล้วก็เงินบาท อันนี้อาจจะต้องดูดี ๆ เพราะว่า บางที่จ่ายเป็นเงินกีบจะถูกกว่า บางที่จ่ายเป็นเงินบาทไทยอาจจะถูกกว่า ปัญหาอย่างเดียวที่อาจจะเจอ ในทริปนี้ของเราก็คือเรามาช่วงประมาณปลายๆกันยาเกือบๆจะถึงต้นตุลานะครับ เข้าใจว่ามันจะเป็นช่วงใกล้ๆกับวันชาติของจีน ซึ่ง หลายๆที่ในลาวที่เป็นเหมือนเป็นจุดท่องเที่ยวยอดนิยมของประเทศจีนอ่ะเราก็อาจจะเจอทัวร์จีนลงเยอะหน่อย ในหลวงพระบางเราก็เจอคนจีน ในวังเวียงเราก็เจอทัวร์จีน มาถึงเวียงจันทน์เราก็ยังเจอทัวร์จีนอีกนะครับ จะมีที่เดียวที่เราไม่เจอคนจีนก็คือที่เฟือง แต่ว่าเท่าที่คุยกับคนขับรถมา ก็เข้าใจว่าคือที่เฟืองตอนนี้เหมือนมันดังในหมู่นักท่องเที่ยวไทย แต่ว่าก็เหมือนมีนักธุรกิจจีนเข้ามากำลังพัฒนา โรงแรมหรือธุรกิจอะไรบางอย่างที่เฟืองนะครับ คือถ้าต่อจากนี้อีกสัก2 ปี 3 ปีทัวร์จีนอาจจะเริ่มไปลงเฟืองและดังนั้นถ้าใครไม่อยากเจอความวุ่นวายจำนวนมากก็รีบมาเที่ยวก่อนที่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นนะครับ จริงๆ ช่วงตอนที่เรามาเหมือนลาวเพิ่งจะเจอปัญหา สองเรื่องใหญ่ๆก็คือมีพายุเข้าไป2ลูกมีน้ำท่วมตามแนวแม่น้ำโขงเนาะแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือปัญหาค่าเงินที่เหมือนตอนนี้เงินเขากำลังเฟ้อแล้วก็อาจจะมีปัญหาเศรษฐกิจนิดนึง คือตอนก่อนที่เราจะมาเราไป สำรวจข้อมูลข่าวสารอยู่ในกลุ่ม เที่ยวลาวใน Facebook มาสักระยะหนึ่งก็จะเหมือนมีคนมาโพสต์เป็นระยะระยะนะครับว่าเอ้ยช่วงนี้ลาวมีปัญหาคนลาวไม่น่ารักไม่น่ามาเที่ยวซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยมาเที่ยวจริงเนาะแล้วก็เหมือนเอาประสบการณ์ของตัวเองมาพูด แต่บางคนผมเข้าใจว่าอาจจะแค่อยู่ในนั้นเฉยๆแล้วก็มาคอยตอบคอมเมนต์คนอื่นที่มาโพสต์ถามว่า ลาวเป็นไงบ้างแล้วก็ไปบอกเขาว่าอย่าไปอย่าไปนะครับอันนี้ผมว่า อาจจะ ถ้าเป็นคนที่มาจริงๆอันเนี้ยอาจจะพอโอเคแต่บางทีเหมือนสิ่งที่เราเจอ โดยการมาแค่ไม่กี่วันอ่ะมันอาจจะยังไม่สามารถเอาไปตัดสินคนทั้งประเทศของเขาได้เนาะเพราะจริงๆที่เรามา5วันมากัน4คนก็ไม่มีใครเจอประสบการณ์ที่ไม่น่าประทับใจนะครับยังรู้สึกว่าลาวเป็นประเทศที่น่าเที่ยวอยู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรคนไทยมาเที่ยวได้ปกติก็คิดว่าอยากให้มาเที่ยวกันนะครับด้วยเหตุผลหลายๆอย่างที่บอกไป วันนี้เราคิดว่าน่าจะแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเราก็ขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพไปลงที่ดอนเมืองกันตามปกติ สำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ เราเคยมีคลิปที่ไปเที่ยวที่มาเลเซียกับที่บาหลีมาถ้าใครยังไม่ได้ดูลองกดย้อนกลับไปดูได้นะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้กด ไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องฝากกดไว้นิดนึงนะครับเผื่อถ้าในอนาคตเรามีคอนเทนต์ใหม่ก็น่าจะได้เจอกันอีกถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดปลายปีนี้เราน่าจะได้เจออีกคอนเทนต์หนึ่งสำหรับคลิปนี้น่าจะทิ้งกันไว้แค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ
Passenger in Korean flight G509.